คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะเออวันนี้อยู่ผมนะล่องโต๊ดซีนั้นเพื่อนเออใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์ก็กด subscribe กดแชร์ผมด้วยละกันนะเออวันนี้ก็ อยู่ในช่วงเวลา bonus time กันอีกเช่นเคยนะเพื่อน bonus time ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะและก็ยังมีเพื่อนๆในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดูหลากหลายเกมเลยเออใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมนะเออก็จะเพิ่มอัตราการแตกของแต่ละเกมแล้วกันเปอร์เซ็นต์สูงเลยเพื่อนนะเออใครสนใจก็ลองทักไปถามมาดูนะเพื่อนวันนี้ก็จะมาเล่นมาจองเวหนึ่งนะเพื่อนเออ ก็เอาทุนมาแค่เก้าสิบสามบาทแต่วันนี้มีเทคนิค ไล่ bet สูงมามา มาจนต่ำนะเพื่อนเออมาถึงก็ อ๋อเริ่มที่ bet เก้าเลยนะขอสักสิบหมุนไปก่อนเพื่อนๆนะเออลองดูว่ามันจะมาหรือเปล่านะเออสวยงามมา มาดิน้อง <coughs> ผมก็ไม่ค่อยสบายนะเพื่อนเออคือเจ็บคอมาก เหมือนจะเป็นนะแต่ไม่รู้เป็นหรือเปล่านะอืม เฮ้ยมาหน่อยเฮ้ยโหล สวยงามมาแล้วดอกนี้ไงไม่บึ้มนะจ๊ะเอ้ยแล้วเหลือห้าสิบบาทแล้วยังไงดอกนี้ ดอกนี้ยังไงเพื่อน เฮ้ยมาหน่อยดิฮัลโหล ฮัลโหลเฮ้ย เหลือสิบสี่บาทแล้วเพื่อนโอ้ยสวยงามห้ามาแล้วห้าบาทแล้วยี่สิบเจ็ดบาทมาต่อเออมาต่อเรื่อยๆหรือเปล่าโอ้โหยี่สามสิบกว่าบาท โอ้ย ก็ ยังไงดีอ่ะเพื่อน อ่ะงั้นก็ขออีกสักสิบหมุนแล้วกันนะขออีกสักสิบหมุนแล้วกันว่ามันยังมาหรือเปล่าสวยงามมาเลยจ้ะ มันมาแล้วจ้ะเพื่อนสวยงามมาแล้วนั้นนั้น นั้นนั้น เออแต่ว่าตอนนี้ยังขาดทุนอยู่นะเพื่อนยังไม่ได้กำไรเท่าไหร่นะเออ นะ สวยงามดอกนี้ไงบึ้มก็ไม่หวานสองตัวดอกนี้ไงโอ้โหสั่งร้อยกว่าบาท เพื่อนๆ สั่งร้อยกว่าบาทเลยนี้น้องๆโอ้ยเลยใหม่ห้าร้อยสี่สิบบาทเพื่อนๆ ก็อย่างว่าเลยแรกๆมันจะแตกดีอย่างเงี้ยแหละเพื่อนๆนะต้องเข้าใจกันด้วยแรกๆมันจะแตกดีอย่างงี้นะเพื่อนเออหลังๆก็น่าจะเงียบนะเพื่อนก็พอจับไตไม่ได้แล้วแหละนะเพื่อนเออแรกๆมาก็อย่าตกใจอย่าซีซัวอย่าไปรู้รู้เลยแล้วนะน้องๆและดอกนี้ได้มาเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดบาทเป็นไงอ่ะ อืม เอาทุนมาเก้าสิบสามบาทตอนนี้ได้มาเก้าร้อยกว่าบาทแล้วเป็นไงอ่ะเพื่อนๆเออนะ เฮ้ยแล้วมันเงียบต่อเพื่อนสวยงาม เออมาหน่อยเขียวช่องช่องสามเขียวช่องสามต้องมาแหละ นะโอ้โหไม่เข้าจากน้องๆโอ้โห bet เก้านี่ฮัลโหล ฮัลโหล bet เก้านี่เออมาอือหือ ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะเออ ก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้เวลาการแตกของแต่ละเกมแล้วก็เปอร์เซ็นต์นะก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะลองทักไปถามก็ดูนะเพื่อนเออ ก็จะเพิ่มอัตราการแตกของแต่ละเกมนะแล้วก็มี เพื่อนๆในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดูหลากหลายเกมเลยนะ ใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อนเออลองทักไปถามดูนะเพื่อนนะ ก็ เหมือนเราแบบว่าเวลาเราดูกลุ่มวัฒนธรรมเงี้ยเวลาเขาแจ้งเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมมาเนี่ย แล้วมันก็จะแบบว่า เพิ่มอัตราความมั่นใจของเรานะแล้วก็รู้ด้วยว่าเกมไหนแตกเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะเพื่อนเออก็เพิ่มอัตราการแตกนั่นแหละประมาณนั้นและดอกนี้จะเข้าหรือเปล่า free spin ฮึบโอ้โหไม่เข้านะจ๊ะเฮ้ยแต่มัน ไอ้เหี้ยกูไม่ได้มอง ไม่ได้มองครับเพื่อนๆเข้าฟรีครับเป็นเก้าพี่น้องเออดูดิว่ามันจะแจกหรือเปล่านะเออดูดิว่ามันจะแจกหรือเปล่านะ เธอมาทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบแปดนะ อ๋อ หอยอ่ะมันมา โอ้ยปวดท้องอ่ะ เฮ้ยเอ้ยอย่าบอกนะว่าไม่แจกเลยอ่ะฮัลโหล อย่าบอกนะว่าไม่แจกเลยอ่ะฮัลโหลเกินไปหรือเปล่านะ เฮ้ยคือหมุนยังไง มาหน่อย ห้าหมุนยังไงเอ้ยอย่าบอกนะว่าไม่แจกแจกไม่ถึงร้อยนี่ อย่าบอกนะว่าแจกไม่ถึงร้อยนะน้องๆนะ เฮ้ยแจกไม่ถึงร้อยเหรอฮะ เฮ้ย น้องๆแล้วดอกนี้ไงบึ้มเข้ามาอีกสามสิบหกบาทจากน้องๆและดอกนี้ อย่าบอกนะว่าเข้าแล้วไม่แจกอะอะหลงเสียหน้าโอ้โห จะร้อยบาทก็ไม่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท มึงกลัวสักตีนกูไหมเอ้ยแต่มันเป็นเลขมงคลนะเพื่อนเลขเก้าอ่ะเออ bet ก็ bet เก้า เออนะโอ้โห ก็เพื่อนคนไหนที่ ชื่นชมคลิปผมอยู่ก็กดไลค์ก็กด subscribe หน่อยแล้วกันนะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเด้อเพื่อนโอเคหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนก็ขอขอบคุณทุกคนเลยแล้วกันนะยี่สิบบาทแล้วดอกนี้โอ้โหมาอีกห้าสิบแปดบาทเพื่อน ดอกนี้แหละอืม ปัง กูบอกเลยว่าปังไอ้เหี้ย ปังเป็นไอ้เหี้ยอะไรนะเพื่อนเอา โอ้ยแล้วเฟยเข้าอีกหรือเปล่าเลยเฮ้ยดอกนี้ยังไง ยังไงล่ะหนึ่งดอกมาหน่อยมาหน่อยเฮ้ย โอ้ my god อืมไม่เข้า ไม่เข้าจ่ายเมื่อแต่ตอนนี้กำไรมาเก้าร้อยกว่าบาทเลยนะเออ เอาทุนมาเก้าสิบสามบาทเท่านั้นเองเพื่อนๆนะ กูว่าแล้วมันต้องเงียบหลังๆเกมเนี่ยฮะ ฮะเพื่อน จริงๆปะ อือหือ ผมเปิดเทอร์โบดีกว่านะเดี๋ยวจบเดี๋ยวจบทริปนี้เดี๋ยวเปิดเทอร์โบหน่อยละ แล้วก็ลด bet หน่อยเพื่อนนะโอเค โอเค are you ready โอ้โหก็จบกันไปที่เรียบร้อยกับ bet เก้านะเพื่อนแล้วก็มา bet แปดนะจ๊ะขอเปิดเทอร์โบแล้วกันนะขอสักสามสิบหมุนไปเพื่อนเออ ก็น้องๆหนูๆคนไหนที่ชมอยู่ที่อายุต่ำสิบแปดปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะไม่แนะนำไม่เล่นหรือทำตามไปเด็ดขาดนะครับ เออโอเคหรือเปล่าน้องๆก็ ดูความสนุกสนานพอนะเออสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดเนี่ยสิบแปดเนี่ย เออไม่แนะนำนะอุ้ยแล้วดอกนี้หกสิบสี่บาทแล้วสวยงามไอแดงช่องแรกต้องมาหรือเปล่าไอแดงช่องแรกต้องโอ้โหไม่เข้าว่ะเฮ้ย โอ้ยแต่มันไหลดีนะเพื่อนไหลดีว่ะเฮ้ย มาว่ะมือว่าอย่างนั้น อย่างนั้น สวยงามมาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะน้องๆเออ โอ้โหมาแล้วมาอีกหรือเปล่าโอ้ยอ้อยมาดิ อุ้ยหนึ่งร้อยหกสิบบาทเพื่อนโอ้โหดอกนี้ โบ๊ะบะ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  ผ่านไปคิด ไอ้เหี้ยแต่ตอนนี้กำไรก็อยู่เก้าร้อยเหมือนเดิมว่ะขึ้นขึ้นลงลงอยู่นั่นแหละเพื่อนมาขอลองปิดเทอร์โบแล้วสักสิบหมุนไปก่อนนะ bet แปดเนี่ยกับ bet แปดเนี่ยอืมนั้นเพื่อน เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบแปดละ เฮ้ยมาหน่อยนั้นนั้น ฮัลโหล my friend ฮัลโหล my friend เอ้ยโอ้โหแล้วดอกนี้ยังไงมาแล้วนะ มันมาอีกแล้ว โอ้เพื่อน มันยังอยู่เก้าร้อยเหมือนมันแตกดอกนั้นดอกเดียวปังๆแต่ว่าตอนนี้มันก็เก้าร้อยเดี๋ยวแปดร้อยเดี๋ยวเก้าร้อย อะไรของมันก็ไม่รู้นะเพื่อนเออก็จบกันไปที่ bet แปดนั้นเพื่อนเออก็เหลือที่ bet เจ็ดแล้วกันนะ ขอเปิดเทอร์โบแล้วก็ขอสักห้าสิบหมุนแล้วกันเพื่อนนะ เออก็เพื่อนคนไหนที่ อยากให้ผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ก็ขอเข้ามาได้นะเออเดี๋ยวจะลองทำตามให้ดูนะเพื่อนแต่เราต้องดูเวลา bonus time ด้วยว่ามันแตกเวลาไหนนะ ดอกนี้ได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาทนะเพื่อนเออ ก็เวลาเราอยากรู้เวลาการแตกของแต่ละเกมเนี่ยก็ต้องลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยเพื่อนนะเออลองทักไปถามมาดูนะเพื่อนโอเคแล้วเปล่า ก็กลุ่มนี้ดีจริงเพื่อนเพื่อนเพื่อน take care ในกลุ่มเยอะแยะมากมายนะ เขาก็จะคุยกันเวลาว่างอะไรเขาก็คุยกันว่าเกมไหนมาเกมไหนแตกนะเพื่อนอ๋อ ก็ดีนะ แบบว่าเวลาแบบหมดเวลาบนหน้าทางเงี้ยแล้วเพื่อนๆเขายังเล่นอยู่แล้วเขาแตกอ่ะเขาก็ยังบอกในกลุ่มนะว่าเกมนี้แตกนะเพื่อนเอออะไรเงี้ยนะ เออแล้วดอกนี้ combo มาอย่างงี้สวยอ่ะอุ้ย ไอ้เหี้ยนิดเดียวจะเข้าไม่เข้าเฮ้ย แต่ตอนนี้กำไรขึ้นมาพันหนึ่งแล้วนะเพื่อน วันนี้ทุนมาแค่เก้าสิบกว่าบาทเท่านั้นเองนะเออ สวยงาม มาต่อเรื่อยๆเลยเปล่า มาแล้ว มาแล้ว มันมาแล้วอีกแล้วมาอีกแล้วน้องๆสวยงามแล้วดอกนี้ไงเบิ้มกันโอ้โห เออเอ้ยยี่ bet เจ็ดมันก็มาดีอยู่นะเพื่อน bet เจ็ดก็มาดีอยู่นะเพื่อนเออ นะ เดี๋ยวผมจะไล่ยัน bet หนึ่งเลยเดี๋ยว bet ศูนย์ด้วยอ่ะถ้าเกิดมีนะเออ ก็เพื่อนคนไหนที่ชื่นชอบคลิปผมนะก็กดไลค์ก็กด subscribe หน่อยนะเพื่อนฉันให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเด้อก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะที่กดไลค์นะเออ ที่กด subscribe แล้วก็กดแชร์ผมแล้วกันนะเพื่อนเออก็จบกันไปที่เรียบร้อยกับ bet เจ็ดนะเพื่อนมาก็ขออีกสักสิบหมุนไปแบบปิดเทอร์โบ เชียร์แม่งว่าไปทีเองว่ะเพื่อนโอ้ยปวดท้อง ปวดท้องอ่ะเพื่อนเออเฮ้ยมาหน่อย มาหน่อยดินั้นโอ้ สวยงามแล้วดอกนี้ไง บึ้ม พอปิดเทอร์โบมันไม่ค่อยมันก็เงียบอยู่นั้นเพื่อนสิบหมุนเนี่ย ปกติอยากอ่ะ หมุนสิบทีใช่ไหมถ้าเกิดแบบเปิดเทอร์โบมันจะมีมาสักสามสี่ทีนะเพื่อนเออ มันเป็นเพราะอะไรไม่รู้เวลาเปิดเทอร์โบผมงงมากอ่ะขอลดที่ bet เจ็ดแล้วไอ้ bet หกแล้วกันเพื่อนมาขอสักสามสิบหมุนแล้วก็เปิดเทอร์โบไปนะ นะเพื่อนแล้วฟรีจะเข้าหรือเปล่าครับดอกนี้ยังไง ยังไงเฮ้ยเอาไปจำเบิร์ดจำเบิร์ดจำเบิร์ดเอาไปจำเบิร์ดจำเบิร์ดจำเบิร์ดฮึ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 ดโอ้โห โอ้โหนั้นนั้นเออ โอ้โหแม่งสุดยอด ชุดร้อยไปเลยชุดยอดไปเลยนั้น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  นั้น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 เอา มาหน่อยอู้สวยงามเจ็ดสิบสามบาทแล้วดอกนี้ไงโอ้โหมาอีกแล้ว หัวร้อยกว่าบาทโอ้โห ดอกนี้ปังเพื่อนปังไม่ไหวเลยนะเออได้มาอะไรสองร้อยสองบาท นะเพื่อนเออดอกนี้บึ้มเข้ามาอีกเปล่า นะนะนะน้องนึ่งนึ่งจ๋านิ่งนิ่งจินิ่ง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 ดิ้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 งโอ้โหนั่นนั้นนั่นนั่นนั้น โอ้ยไม่ขอโทษนะที่ไร้สาระนะเออ เออ ก็ขอย้ำอีกทีแล้วกันเพื่อน ใครที่อายุต่ำสิบแปดปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะเออก็ดูเพื่อความสนุกสนานพอไม่แนะนำไม่เล่นนะเออโอเคเปล่าน้องๆนะเออก็ยังเรายังหาเงินเองไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวมันจะเดือดร้อนพ่อแม่เอานะเพื่อนเออขอสักสิบหมุนไป ติดเทอร์โบไปน้องๆอย่าไปไหว แหละไปไหวละเนอะ หรือเพื่อนคนไหนที่มีปัญหาทางการเงินนะก็ไม่แนะนำเลยนะเพื่อน นะแต่ ถ้าเกิดมีเงินแล้วอะไรเงี้ยก็กลุ่มวัฒนธรรมก็สนใจบอกได้นะเพื่อนคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเออก็จะเพิ่มอัตราการแตกนะเพื่อนมันจะแบบ แบบเฟี้ยวอ่ะเพื่อนมีเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะเออ ไอ้ที่ตะ bet หกก็มาได้อยู่นะนิดนึงนิดนึงเลยนะเออแต่กูว่า bet เจ็ดดีสุด นะเพื่อนอุ้ยไม่น่าไม่ไม่น่าไปชมคนอื่นเลยมันโกรธเราหรือเปล่ามันโกรธเราหรือเปล่าแล้วดอกนี้ไงบึ้มเข้ามาโอ้โหอีกสี่สิบห้าบาทจากน้อง โอ้โห วันนี้มันไหลลื่นปื้นตื้นจริงๆเลยนะเออดอกนี้ได้มาอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาทเพื่อน เออ แล้วหมุนสุดท้ายยังไงบึ้มโอ้โหไม่มีอ่าขอลดไปที่ bet ห้าละกันนะเพื่อนเออผมปวดท้องมากเลยนะขออีกสักแสนสามสิบหมุนละกันปวดท้องเพื่อนโอ้อยากไปเข้าห้องน้ำจังเลย อยากไปเข้าห้องน้ำจังเลยนะเพื่อน เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบแปด ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก และ bet นางเงียบกริบเลยไอชิบหาย เฮ้ยมาหน่อยนั้นนั้น นั้นนั้นว่าเอ๊ะเอ๊ะว่าเอ๊ะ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  เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบแปดนะเออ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  ไอ้เหี้ยมันยังอยู่เท่าเดิมอยู่เลยพันกว่าบาทเองเพื่อนแต่ว่ามันก็มาดีอยู่นะ ไหลเรื่อยๆนะมันไม่ได้หายไปตลอดเลยนะเออมันก็ไหลมาดีอยู่นะเออเราก็ว่าเขาไม่ได้เนาะน้องๆโอเคป่ะนะเออ เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบแปดละเออ มาดีดอกนี้เบิ้มเข้ามาอีกเบิ้มเข้ามาอีกไหมอือไม่มีนะจ๊ะ ก็เฮ้ยอีกสิบ สิบหมุนนี่ว่าแบบปิดเทอร์โบนะเพื่อนลืมเทคนิคนี้นะอย่าลืม แล้วก็อย่าข้ามทุกวินาทีนะเพื่อนต้องดูให้จบนะเออ เทคนิคดีๆต้องเอาไปใช้กันนะเพื่อน เออแต่เราก็ต้องดูเวลาโบนัสไทม์ด้วยนะว่ามันแตกตอนไหนนะเพื่อนและเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะเออก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยใครที่สนใจเข้ากลุ่มนะ เฮ้ยเชี่ย bet ห้า bet ห้าไม่ค่อยรอดเท่าไหร่ไว้เหี้ยไม่เงียบๆแบบเพื่อนเออ มันเงียบๆแบบเพื่อน แล้วหมุนสุดท้ายยังไงเบิ้มเข้ามาเบิ้มเข้ามาดอกนี้ยังไงโอ้โหมาจ้าน้องๆนัดเดียว bet สี่ไม่ค่อยได้เอ้ย bet bet ห้าไม่ค่อยได้อ่าลงเป็น bet สี่แล้วกันเพื่อนขอสักสามสิบหมุนไปนะขอสักสามสิบหมุนไปนะน้องๆเอออย่าไปหวั่นอย่าไปไหวนะน้องเออ เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบแปดเอ๊ะเอ๊ะวะอิวะเอ๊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 ะ โอ้โหแล้วมาไหมน้องมาไหมน้องมาไหมน้องน้องอุ้ย ไอ้เหี้ยเข้าฟรีครับพี่น้อง เข้าฟรีอีกแล้วครับเออ เป็นไงอ่ะ โอ้โหมาของกดแบบรัวๆเลยดีกว่านะเออ ขอกดแบบรัวๆดีกว่านะสวยงามดอกนี้สิบบาทแล้ววายสามตัวดอกนี้ ห้าหกเจ็ดไปเลยเพื่อนโอ้โหตัวเรียงไปห้าร้อยหกสิบเจ็ดบาทน้องๆเป็นไงเป็นไงเป็นไงมาหรือเปล่ามาเรื่อยๆไหมหืมมาต่อห้าขีดช่องแรกโอ้โห ห้าขีดช่องแรกไม่เข้าครับพี่น้อง เออใครที่อยากรู้เวลาการแตกของแต่ละเกมนะก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะ เออมันจะเพิ่มอัตราการแตกของแต่ละเกมนั้นเพื่อนก็ มันจะรู้อะว่าเกมไหนแตกเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะเพื่อนเออ พอตามนั้นนะโอ้โหแล้วดอกนี้ได้มาหกร้อย หกสิบสองบาทเพื่อนโอ้โหได้เรื่องเลยนะและเหลือเจ็ดหมุนยังไงกูว่าแตกพันนะว่า bet สี่เข้าดีจัดนะ bet สี่เข้าฟรีดีจัดนะเพื่อนสวยงามแล้วดอกนี้มาห้าสิบเอ็ดบาทเช่นเคยและดอกนี้สิบสี่บาทจากน้องๆโอ้โหมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ bet สี่รอดเพื่อน bet สี่รอดมากเออ ก็คือแบบข้างนอกก็แตกดี ข้างในก็แตกดี โอ้โหและไม่ถึงพันนะจ๊ะดอกนี้ได้มาเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองนะ โอ้โห bet สี่รวย สวยๆไปเลยนะโอ้ยแล้วมาอีกเรื่อยๆมาอีกเรื่อยๆจ้ะน้องๆโอ้โหเป็นไงสุดยอดสุดยอดไปเลยนะเดี๋ยวจบสิบวังหมุนนี้ผมขอลดเป็น bet สามแล้วกันเพื่อนนะเออสวยงามแล้วดอกนี้ยังไงมาต่อหรือเปล่านี่เบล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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปผมนะก็ดูอยู่ก็กดไลค์ก็กด subscribe หน่อยนะเพื่อน กดแชร์ผมด้วยก็ดีนะเพื่อนก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยแล้วกันนะเออ ก็มาหน่อยดิมาหน่อยดิกำไรตอนนี้มาพันหกร้อยกว่าบาทแล้วทุนมาแค่เก้าสิบกว่าบาทเท่านั้นเองเพื่อนไอแดงช่องสองไปเฮ้ยไอแดงช่องแรกไปลูก โอ้โหขออะไรไม่เคยได้ เออก็หมดไปที่ร้อยมาก็เขิบเป็นเป็นสามเลยละกันไม่ต้องสิบหมุนแล้วนะเออเป็นสามสักสิบหมุนไปนะน้องอย่าไปหวั่น เฮ้ยเฮ้ยว่าเอ๊ะเอ๊ะว่าเอ๊ะเอ๊ะแล้วมันไม่เข้าเลยว่าเอ๊ะเอ๊ะเนี่ยเหรอ มาหน่อยแม่นี่นั่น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 อุ้ยมาแล้วจ้าดอกนี้แหละเบิ้มเข้ามาอีกสิบสองบาทอีกเช่นเคยและมาอีกฮะสองขีดสวยงาม โอ้โหนิดเดียว นิดเดียวเข้าหน่อยไม่ได้หรอ อ่าเดี๋ยวดูเบสสองแล้วกันเพื่อนขอสักสามสิบหมุนแล้วก็เปิดเทอร์โบไปนะเพื่อนเออขอเปิดเทอร์โบไปนะอย่าไปหวั่นนะเออ โอ้ยแล้วดอกนี้บึ้มบึ้มเข้ามาอีกบึ้มบึ้มเข้ามาอีกโอ้โหเป็นไงสุดยอด สุดยอดไปเลยครับพี่น้อง เออ สวยงามในดอกนี้ไงบึ้มเข้ามาอีกหรือเปล่า บึ้มเข้ามาอีกบึ้มเข้ามาอีกบึ้มเข้ามาอีกเฮ้ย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  bet สองยังไงรอดไม่รอด bet สองรอดไม่รอด bet สองรอดไม่รอดไม่รอดไม่เป็นไรไม่รอดไม่เป็นไรเพราะกำไรตอนนี้มาพันหกกว่าบาทหกร้อยกว่าบาทแล้วนะอุ้ยแล้วไม่ กระดานเงี้ยโคตรสวยชอบมากเลยนะนอนนอนอ๋อนอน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 ว่านอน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 บ๊ะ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 ห้าร้อยเอ้ยห้าสิบหกบาทนี่หว่าไอ้เหี้ยไม่ได้ห้าร้อยโอ้โหสายตาผมเบลอไปหมดแล้ว เธอไม่ชัดเจนฮันแน่โอ้ยเล่นมุกเฉยเลยห้าบาทสิบอาทก็เอามันนั้นอ๋อ ก็ ถ้าผมไร้สาระไปก็ขอโทษด้วยนะเพื่อนเออนะถ้าใครมีเทคนิคดีๆก็แนะนำกันเข้ามาหน่อยนะเพื่อนเออ แล้วดอกนี้ไงโอ้โหวืดเข้าไปแล้วมา bet หนึ่ง bet สุดท้าย อ่ะ ขอเปิดเทอร์โบแล้วก็สามสิบหมุนไปอีกเช่นเคยนะมาเปิดเทอร์โบสิเลิกอ่าสวยงามมาแล้วยังไงยังไงบึ้มเข้ามาบึ้มเข้ามาบึ้มบึ้มโอ้ ขายฝันไปเลยสวยงามแล้วดอกนี้ไงโอ้ยมาแล้วจ้ะมันมาอืม bet หนึ่งเป็นไงก็ได้อยู่นะดอกนี้ได้มายี่สิบห้าบาทเพื่อนเออ ยี่สิบห้าบาทนะเออ สวยงามมาอีกไหมโอ้โหมาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆสิลูกเรื่อยๆสิลูกสวยงามแล้วมาต่อมาต่อดีดอกนี้สิบสามบาทแล้วไหลดีจัดโอ้โหมันทำไมไม่เหมือน bet เก้าเลยวะเฮ้ยเลยเฮ้ยเลยอย่าอย่านะยี่สิบหกบาทดอกนี้โอ้โหเป็นไง กำไรตอนนี้มาหนึ่งพันเจ็ดร้อยกว่าบาทแล้วเพื่อนนะเออเจ็ดร้อยกว่าบาทแล้วนะเพื่อนมาเรื่อยๆสวยงามแล้วดอกนี้ยี่สิบสี่บาทโอ้โหเป็นหนึ่งแตกดีนะ อย่ามองข้ามนะเพื่อน bet หนึ่งอ่ะก็คือแบบ ก็ดีอ่ะถ้าเกิดใครเอามาแรกๆแล้วแบบว่า แบบว่าไล่ไล่ตั้งแต่ bet หนึ่งเอ้ย แต่ที่ผมแนะนำมาตั้งแต่ bet สูงมา bet ต่ำนี่หว่าเพื่อนใช่ไหมเออก็ bet หนึ่งแม่งมาตันอยู่ที่ bet หนึ่งเหรอเหรอ ใจดีอย่างงี้ หืม โอ้โหหนึ่งสอง อุ้ยแล้วดอกอีเขียวช่องแรก ช่องแรกลูกเขียวช่องแรกมาแล้วโอ้ bet หนึ่งนี่เพื่อนๆมันมาตันอยู่ที่ bet หนึ่งครับพี่น้อง โอ้โหสองร้อยสองบาทดอกนี้ ก็ขอจบคลิปเลยละกันเพื่อนๆนะเออก็ฝากกดไลค์กด subscribe อีกรอบหนึ่งละกันนะเพื่อนแล้วกดแชร์ผมด้วยนะเออวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันไว้ด้วย กลุ่มวัฒนธรรมนั้นเพื่อนเพิ่มอัตราการแตกของแต่ละเกมนะอย่าลืมกันนะเออก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะเพื่อนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเมื่อก็สวัสดีทุกคนด้วยนะเออบายบาย